YouTube Creator Academy 101 ตอนที่ 23 หัวข้อ วิธีการทำงานของโฆษณา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova IT 25 ชั่วโมงผมไพนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาตะลุยข้อสอบ YouTube กันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดตัวไอขวามือบนของคลิปนี้นะครับ จะมี playlist นะครับ กดเข้ามาเลยนะ จะมี playlist ตรงนี้เลยนะครับ How to Pro PC Series นะครับ Facebook Series จัดเต็มนะจ๊ะ Line Official Account Series เกือบ 90 ตอนนะ YouTube Series แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายเลยนะครับ โอเค ไปทำข้อสอบกันดีกว่านะครับ บทแรกนะครับ กดเข้ามาแล้วจะมีคลิปวิดีโอนะครับ ให้เรากดเข้าไปศึกษานะครับ ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อๆสามารถกดปุ่มแปลภาษาได้นะครับ หรือถ้าไม่อยากจะเสียเวลานะครับ ให้เรามาอ่านข้อความด้านล่างก็ได้นะจ๊ะสำหรับคนที่สายอ่านนะครับ ก็จะมีแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ถ้าเรากดตัวนี้นะครับ แปลเป็นภาษาไทยนะจ๊ะ ซึ่งจะอธิบายเกี่ยวกับว่า ad โฆษณาเนี่ยครับมันคืออะไรนะครับทำงานยังไงนะครับ เบื้องต้นนะจ๊ะ โอเค มาดูบทที่ 2 กันดีกว่านะครับ บทที่2นะครับก็จะนะครับแนะนำเกี่ยวกับว่าโฆษณานะครับในช่อง YouTube เนี่ยมันจะแสดงตรงไหนบ้างนะจ๊ะ เราสามารถปิดได้ไหมนะครับ หรือว่าปิดไม่ได้ หรือต้อง skip ต้องข้ามตามนี้เลยนะจ๊ะ โอเค ส่วนบทต่อมานะครับคือบทที่3นะครับก็จะมีแปลด้วยนะครับด้านล่างนะ ซึ่งบทนี้นะครับจะเป็น how to นะครับเซตค่าการตั้งค่าโฆษณานะครับสำหรับคนที่ได้ 4,000 ชั่วโมงอัพแล้วก็ 1,000 Subscribe ขึ้นไปนะครับ เราสามารถเซตคลิปเราได้ดังนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับก็ได้นะจ๊ะ ซึ่งผมไม่กดนะ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> โอเค บทที่ 4 นะครับ เราก็ทำข้อสอบจบบทเรียนครับ ไม่กี่ข้อเอง กดไม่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 ใช่ นิดเดียวฮะจบแต่ไม่มีใบอนุญาตนะ ก็ต้องทำนะครับ เพื่อความรู้นะ เอาไปต่อยอดกับโซเชียลอื่นๆได้นะจ๊ะ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ